สวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้กิฟกับพี่ใบบอนนะคะ ก็มาวิ่งเล่นที่หนองประจักษ์นะคะ เราก็เลยแวะมาให้อาหารปลานะคะ ที่สะพานปลา
นี่ค่ะ
คนเยอะมากเลยค่ะ
ไม่รู้ว่าจะปลาจะกินได้ไหม แต่ว่าเดี๋ยว
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
ไม่รู้ว่าปลาจะกินได้ไหม เดี๋ยวน้องมันขอลองชิมดูก่อนนะคะ รับรองค่ะ ผ่าน จี เอ็ม โอ มาแล้ว รับรองว่าปลาทานได้นะคะ
ใช่ค่ะ
กินได้เลยอุ้ยสวมแล้ว
มา ดูปลานะคะ ดูแบบ
โยนมันไก่ๆแน่ เดี๋ยวมันสิป่งน้ำใส่เด้โอ้ยเริ่มจะสวบแล้วค่ะ
เดี๋ยวไม่ทันแล้วอีกหน่อยหัวเขา
โอ้ยโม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 ไม่เห็นโมโมโมอะ
นะคะ ก็ฝากเพื่อนๆนะคะว่าวันไหนว่างๆก็อย่าลืมมาแวะออกกำลังกายแล้วก็อย่าลืมมาแวะให้อาหารปลากันนะคะ ที่หนองประจักษ์ที่สะพานปลานะคะ
บางวันเดี๋ยวก็จะจะลากไก่ลงมากินในน้ำ
บ๊ายบายไปแล้วค่ะ
บ๊ายบาย